พาณิชย์ ลุยศรีสะเกษ เปิดงานธงเขียว ลดราคาปุ๋ยเคมีเกษตรสูงสุด 200 บาทต่อกระสอบ เดินหน้า Quick Big Win หนุนเกษตรกรชายแดนลดต้นทุน ยกระดับสินค้า GI สร้างรายได้ชุมชน นางศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เปิดงานธงเขียวราคาประหยัด ปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียว ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส. จังหวัดศรีสะเกษ จำกัด เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ให้สามารถเข้าถึงปัจจัยการผลิตในราคาที่เป็นธรรม ลดภาระต้นทุน และรักษาเสถียรภาพการผลิตทางการเกษตร
เป็นครั้งแรกที่เราลงมาพื้นที่ที่ศรีสะเกษนะคะในโครงการธงเขียว ซึ่งเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของการซื้อปุ๋ยนะคะให้กับเกษตรกร ก็มีความตั้งใจมากเลย แต่จริง ๆ แล้วโครงการธงเขียวเนี่ยเราได้ทำมา 8 ครั้งแล้วใช่ไหมคะท่านอธิบดี แล้วก็ครั้งนี้เป็นการลงพื้นที่เป็นครั้งแรก แล้วก็มีจริง ๆ แล้วเนี่ยเราคงทำกระทรวงพาณิชย์เองคงทำเองไม่ได้ ก็ได้การสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการนะคะ แล้วก็ทางสมาคม แล้วก็ผู้เอกชนที่ขายปุ๋ย เราร่วมกันลดราคาปุ๋ยเป็นราคาพิเศษ เพื่อช่วยในเรื่องของต้นทุนให้กับเกษตรกรค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยที่ศรีสะเกษเนี่ยเดี๋ยวก็คงไม่ได้หยุดแค่ในเรื่องของการลดต้นทุนในค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการขายปุ๋ยนะคะ แต่ว่าก็จะช่วยในเรื่องของ การสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์เกษตรด้วย เรามีทางอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญามาด้วยกันนะคะ ท่านก็มาช่วยเกษตรกรเนี่ยในการค้นหาสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือว่าสินค้าอื่นนะคะ อย่างเมื่อสักครู่ก็มีโชว์ให้ดูที่ศรีสะเกษเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย7 GI ด้วยกัน 7 รายการด้วยกัน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 4,500 ล้านบาทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราก็อยากที่จะ สนับสนุนให้ทาง จังหวัดเนี่ยช่วยค้นหาเกษตรกรหาพื้นที่ แล้วก็ช่วยเสริมในเรื่องของคุณภาพ ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็จะช่วยจดทะเบียนให้ ซึ่งจะมีสินค้าบางประเภทเนี่ยนอกจากได้ทะเบียน GI แล้วอย่างเช่นข้าวหอมมะลิอะค่ะ ได้ตัวทุ่งกุลาร้องไห้ข้าวหอมมะลิที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยนอกจากจะจดทะเบียน GI แล้วเนี่ยเรายังจดทะเบียนที่ EU ซึ่งสามารถส่งไปขายที่ EU ได้ในราคาที่ดีก็เป็นการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ นะคะ ประมาณ 2-5 เท่า คราวนี้เนี่ยก็คงไม่ใช่แค่นี้เท่านั้น เดี๋ยวเรากำลังจะไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมหกรรมธงฟ้า ธงฟ้าเนี่ยเราจะทำเป็น2ลักษณะด้วยกัน ก็คือธงฟ้าประจำพื้นที่สำหรับศรีสะเกษเนี้ยจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะมีธงฟ้าที่มีคาราวานรถไปในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากด้วย ไม่ใช่เฉพาะ ตรงจุดที่เป็นการแสดงสินค้าธงฟ้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่าอุปโภคบริโภคที่มีราคาต่ำและรวมถึงเอาสินค้าในพื้นที่มาจำหน่ายด้วยนะคะ จากนั้นมาเนี่ยธงฟ้าเราก็จะไปทำในมหกรรมธงฟ้าในจังหวัดใหญ่ แล้วก็จะเอาผู้ประกอบการที่ศรีสะเกษเนี่ยค่ะไปที่จังหวัดเหล่านั้นด้วย เพื่อจะได้เอาสินค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะไปขยับขยายหาช่องทางขายเพิ่มขึ้น และรวมทั้งร่วมมือกับไปรษณีย์ไทยด้วยนะคะ ในการที่จะเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย แทนที่จะขายในบริเวณพื้นที่ที่เราทำกิจกรรมธงฟ้า แต่ก็สามารถที่จะ ขายได้ทั่วประเทศโดยที่ทางกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ทาง ไปรษณีย์ไทยก็จะช่วยกันดูแลในเรื่องของค่าขนส่งให้ 1,000 บาทใช่ไหมคะ ประมาณ 1,000 บาทที่เราจะช่วย ลดให้ในเฟสเบื้องต้นในเฟสแรกค่ะ ในเบื้องต้นเนี่ยจะทำประมาณ 12 จังหวัด ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเกษตรกร อย่างที่จุดนี้เราทำ2วันเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะทางเกษตรกรเองก็มีความ ตั้งใจก็ขายไปได้ประมาณ
มากกว่า 2,000 กระสอบ
มากกว่า 2,000 กระสอบไปแล้วนะคะ อันนี้อาจจะต้องเรียนท่านผู้ว่าว่าตรงนี้เนี่ยมีผลประโยชน์ช่วยเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างไรอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามีการทำงานร่วมกันกับพาณิชย์จังหวัดนะคะในการ ลงไปในแต่ละพื้นที่ อย่างยกตัวอย่างที่ศรีสะเกษเนี้ยเราก็มีการหาสินค้าที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ เราก็เลยให้ทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยทำงานร่วมกันกับทางกระทรวงพาณิชย์ในส่วนกลาง ในการช่วยทำมาตรฐานในการทำแพคเกจจิ้งเพื่อที่จะสามารถที่จะนำเป็นแพ็กเกจไปขายเป็นของขวัญได้ ก็จะมีผ้าไหม มีสินค้าเกษตรนะคะ แล้วก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ ที่เด่นๆ อย่างเช่นหมูยอ ไส้กรอกกุนเชียงเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถเอาไปขายได้นอกพื้นที่ให้ด้วยผ่านทางการร่วมมือกับทางไปรษณีย์ไทย